สวัสดีครับผม สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันเจ้าๆนะครับ หกโมงสิบนาทีนะนะครับ ที่สวนสวนลำไยนะครับ วันนี้ลำไยก็เริ่ม เริ่ม ลูกก็เริ่มโตแล้วนะครับ แต่ออกบ่ค่อยนักเท่าใด นะครับ แต่รู้สึกว่าเอาไก่มาเลี้ยงแล้ว คุณภาพชีวิตไก่ก็จะดีขึ้นนะครับ บ่เคยเป็นเหนียงนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหญ้าทั้งดินทั้งทรายทั้งอย่างให้เล่นเนาะ นะครับ ก็เลยเนี่ยคือ อันนี้ดีขึ้นนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะแม่พันธุ์นี่จะ เหมือนเอามาเริ่มต้นใหม่นะครับ ในสวนเนาะในสวนลำไย นะครับ แล้วก็ มันก็จะมีไผ่ต้นไผ่ต้นอย่างด้วยเนาะมีหญ้ามีอย่างให้กินนะครับ เล่นดินกินทรายไปเนาะ ขี้เคอเนี่ยมันก็จะลดการหมักหมมกัน นะครับ นะครับเจ้ามาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกท่านนี้ดูนะครับ เลี้ยงไก่เนี่ยมันต้องลงทุนเนาะ นะครับต้องใจถึงนะครับใจถึงพึ่งได้เหมือนกัน เพราะว่ามันใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีๆเนาะนะครับ นี่ตอนนี้ผมวางแผนไก่แม่ไว้เกือบยี่สิบตัวนะครับ แต่เจ๊ไก่เจ๊ไก่ปอแบบสลับไก่ปอเข้ามาที่เขาไว้ใจได้เนาะ ครับผมคลิปนี้นะขออนุญาตอัปเดต คลิปเจ้านี้ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอย่างจะได้ผมจะอัปเดตให้ดูนะครับไก่หนุ่มก็อยู่ข้างหน้านะครับ ครับผมคลิปนี้ขอจะจบคลิปไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม